บักพลเนี่ยไปปักธูปกลับหัวไอ้ตรงที่มีการสาบานมันเท่ากับคือการกลับคำสาบานผมบอกแล้วว่าถ้าคนมันไม่เล่นอ่ะมันไม่รู้เรื่องปักธูปกลับหัวหรออาจารย์
แสดงว่าเกิดจากไสยศาสตร์และสายมูของเขาเหรอคะ
มันเกิดจาก FC ที่กินหญ้าด้วยบางส่วน
ก็ไม่รู้ผีเห็นผีด้วยกันหรือเปล่านะคะ
อืม
มีไหมเรื่องสายดำนะ
ไม่ผมบอกของอาจารย์ถึงแม้ผมเป็นคนตัวดำแต่ผมไม่เล่นสายดำนะ
อืม
เอาเหรอ
แต่ไอ้คดีน้องชมพู่เนี่ยไอ้เรื่องไสยศาสตร์เนี่ยลักษณะของบักพลเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนเช่นมีการปักธูปกลับหัวเนี่ย
อืม
คือ
อืม
มันคิดได้ไงอ่ะ
อืม
ถ้าคนไม่เล่นไสยศาสตร์มันคิดไม่ได้นะอาจารย์บักพลเนี่ยไปปักธูปกลับหัวไอ้ตรงที่มีการสาบาน
ครับ อืม
มันเท่ากับคือการกลับคำสาบานผมบอกแล้วว่าถ้าคนมันไม่เล่นอ่ะมันไม่รู้เรื่องปักธูปกลับหัวหรออาจารย์หลังจากปักเสร็จบักพลก็มีการกินถ่านต่อเห็นไหม
โอ้
ฮะ
มีการกินถ่านต่ออาจารย์
ทำไมเขาต้องกินถ่านล่ะ
ถ่านมันคือของดำ
อ่า
อาจารย์ครับก็กินของดำเข้าไปในตัว
ครับ
อ่ะแสดงว่ามึงต้องเล่นของดำหรือเปล่าหรือมี
อืม
อืม
การล้าง ของดำออก
อืม
ก็กินของดำเข้าไปแล้วล้างของดำออก
โอ้พิรุธเยอะเนี่ย
คือถ้ามุมไสยศาสตร์คนเขามองอยู่แล้วเนี่ยคือเล่นไสยศาสตร์อยู่แล้วบางคนนะ
สายดำอะเส้นผมเนี่ยมันทำไสยศาสตร์อะไรได้บ้างคะ
คือมันได้อยู่แล้วเพราะศีรษะเราเนี่ยผมเนี่ยมันเป็นของสูงสุดของ
อืม
ร่างกายเรา
ค่ะ
และชมพู่เป็นเด็ก สาวที่บริสุทธิ์และเกิดวันอังคาร
อืม อืม
เพราะวันอังคารมันเกี่ยวอะไรจันทร์อังคารพุธผมไปทำคุณไสย
วันแข็งจาน ถูกต้อง
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกการสะกดวิญญาณไหมคะ
ไอ้สะกดวิญญาณเนี่ยอันนี้คือฝากบอกแม่จะพูดเลยว่า
อืม
ต่อให้เขาสะกดน้องอย่างไรแต่เขาไม่สามารถสะกดวิญญาณน้องได้
อืม
แสดงว่าที่ลุงพลมีกินมีใช้กับป้าแตนก็เกิดจากสายมูของเขาเหรอคะ
ก็
ก็ดูเขารวยเมื่อกี้เขาพูดมีรถ
อืม
มีบ้าน
รถตู้
รถตู้
ฝาบ้านก็มีแล้วฝาบ้าน
เมื่อก่อนบ้านไม่มีไฟ
เอาจริง ไม่มีฝาบ้าน
เดี๋ยวนี้มีหมดทุกอย่างครบ
มีฝาบ้านมีรถตู้มีที่ดิน8ไร่
มีบริษัท
มีบ้านอีก 5 ล้านมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองมีเงินมีทองรวยเดี๋ยวนี้ใส่สูทนะไปไหนมาไหนอ่ะ
นั่ นแหละสิคะ
อืมครับ
แสดงว่าเกิดจากไสยศาสตร์และสายมูของเขาเหรอคะ
มันเกิดจาก FC ที่กินหญ้าด้วยบางส่วน
อืม
ที่โอ้โหเดี๋ยวบักพลทำนู่นทิ้งโอนมาทิ้งทำนู่นทิ้งโอนมาทิ้งโอนหน้าปวดหัว
คุณก็ช่วยได้ไปคิดว่า FC บางคนกินหญ้าคิดไปเองทั้งนั้นเลยก็คิดแบบสายคนที่แบบบ้าไสยศาสตร์ใช่ไหมคะทนายเดชาคะ
ไม่อาจารย์ผมเคยเจอ FC เขาบางคนที่โอนไปแล้วมีการไปทวงกลับก็มีนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เพราะไอ้ช่วงหลังพฤติกรรมแบบคนมันแปลกๆ
ครับ
ค่ะ
หรือว่ามันไม่ตรงวัตถุประสงค์เขา
อืม
ค่ะ
เขาก็มีการส่ง inbox ไป
ครับ
ขอเงินกลับก็มีนะ
เหรอคะ
อืม
ครับ